นมัสการพระอาจารย์วันทาครูอาจารย์อรุณสวัสดิ์ท่านกัลยาณมิตรทุกท่านนะครับ การใดๆก็ขอให้สำเร็จสมหวังดังใจ วันนี้เป็นวันที่ 10 เมษายน พุทธศักราช 2568 ตรงกับวันพฤหัสบดีขึ้น 13 ค่ำเดือน 5 ปีมะเสง วันนี้ไม่เหมาะแก่การมงคลนะครับ สีความสำเร็จของวันนี้คือสีแดงสีเลือดหมูสีเลือดนก เสียบโชคของวันนี้คือสีโทนดำสีม่วงแก่สีเปลือกมังคุด ทิศความสำเร็จของวันนี้คือทิศอีสานและทิศตะวันออกเฉียงเหนือทิศอับโชคของวันนี้คือทิศหรดีหรือทิศตะวันตกเฉียงใต้ เครื่องประดับความสำเร็จของวันนี้คือทับทิมพลอยสีแดงหินสีแดง เด็กที่เกิดวันนี้ทั้งหญิงและชายไม่ควรมีอักษรที่เป็นกาลกินีในชื่อคือดอเด็กตอเต่าถอถุงทอทหารทอถุงและนอนหนู เด็กชายที่เกิดวันนี้ควรใช้อักษรที่เป็นมงคลสูงสุด ตัวใดตัวหนึ่งนำคือสอสราสอบรสีสอเสือหอหีบรอจุราวอ่างและหอนกคู่ เด็กหญิงที่เกิดวันนี้ควรใช้อักษรที่เป็นมงคลสูงสุดเช่นเดียวกันนะครับ ตัวใดตัวหนึ่งนำคือสระทุกตัวและออ่าง เลขมงคลวันนี้เลข 1 เลข 4 และเลข 3 Mindset วันนี้ เสียงธรรมกล่าวไว้ว่า คนชั่วแม้ได้รับการยกย่องว่าเป็นคนดี ก็หาใช่คนดีไม่ ผู้ที่รู้และคัดค้านเป็นคนแรกก็คือตนเอง ขอเป็นกำลังใจในการเริ่มต้นวันใหม่ให้กับทุกท่าน เสียอะไรก็เสียไปแต่อย่าเสียกำลังใจ มีปัญหาชีวิต คิดอะไรไม่ออกบอกอาจารย์ไก่ขอบคุณและสวัสดีครับ